สวัสดีครับคุณผู้ชม ประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศหนึ่งที่มีความหลากหลายของผู้คนต่างชนชาติมาตั้งแต่ในอดีตแล้วล่ะครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเรียกแต่ชาวต่างชาติที่มีผิวขาวเท่านั้นว่าฝรั่งด้วยล่ะครับ ผิวสีอื่นเราถึงไม่ใช้คำคำนี้ ติดตามหาคำตอบได้ใน The List พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะคุณป๊อปคะการเรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่งนั้นมีหลายที่มาค่ะ โดยในสมัยอยุธยาเราเริ่มมีการติดต่อค้าขายกับชาวยุโรปมากขึ้น และเราก็จำเป็นต้องใช้ล่ามเพื่อช่วยแปลภาษาในการเจรจา ซึ่งก็มีทั้งล่ามชาวเปอร์เซีย และชาวอินเดียนะคะ ซึ่งล่ามกลุ่มนี้จะเรียกชาวยุโรปว่าฟิริงกิตามภาษาเปอร์เซีย ที่แผลงมาจากคำว่าฟรานจิในภาษาอาหรับ หรือไม่ก็เรียกว่าฟรังคีสตามภาษาอินเดียนะคะ คนไทยเราจึงเรียกพวกยุโรปตามแบบที่บรรดาล่ามเหล่านั้นเรียกค่ะ แต่เสียงก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาจนกลายเป็นคำว่าฝรั่งนี่แหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งว่า ชาวยุโรปที่เข้ามาในไทยสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองได้นำต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีผลเข้ามาปลูก ซึ่งเดิมก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบหมู่เกาะอินเดียตะวันตก ไปจนถึงเปรูอะค่ะ คนไทยเราจึงเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าฝรั่ง ตามคนที่เอามาปลูกค่ะ แต่มีบางความเชื่อบอกว่าการที่คนไทยเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าฝรั่ง ก็มาจากสีผิวที่ขาวเหมือนกันของชาวยุโรป และผลฝรั่งนั่นเองค่ะคุณป๊อป
ครับสังเกตได้ว่าการกำเนิดคำเรียกในคำแต่ละคำจะมาจากลักษณะเด่นๆของสิ่งนั้นๆ เพื่อช่วยให้การจดจำและการสื่อสารของผู้คนนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และพัฒนาจนกลายเป็นภาษาของชาติแต่ละชาติในที่สุดครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มตราสิงห์ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมป๊อปวราวุธและ The List อัศจรรย์ความรู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ